ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าว ให้พี่น้องชาวนาของเฮานี่ ได้รับทราบครับ ซึ่งเป็นข่าวดีครับ ข่าวดีหยัง ข่าวดีซึ่ง วังสองสามมือนี่ครับ คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ หรือนบคนี่ครับซึ่ง ประชุมกันนัดที่สองครับ ซึ่งเห็นชอบ ให้ซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรของเฮานี่ ชาวนานี่ สำหรับเขาครับปีการผลิต สองพันห้าร้อย หกสิบหกทับหกเจ็ด ครับ มีมติ ให้ซอยพี่น้อง เกษตรกรนี่ บอกง่ายๆกับว่าไร่ละพันละครับ เป็นค่าบริหารจัดการเขา ซึ่งบ่เกินยี่สิบไร่บอกง่ายๆกับ ครัวเรือนละ สองหมื่น บาทครับ ซึ่งอาจจะ ล่าช้าครับล่าช้ากว่ารัฐบาลก่อนอยู่ แต่ว่าก็ดีกว่าบ่มาครับ เพราะว่าเงินนี่เป็นเป็นเงินภาษีของทุกคนครับ อาจจะช่วยให้พี่น้องในส่วนหนึ่งในบางส่วนคือชาวนาเฮาสำหรับ พวกอ้อยพวก มันต่างๆยางพาราก็ รอความชัดเจนไปอีกก่อนครับซอย นาสิซอยทั้งเบิดล่ะครับแนวทางนาจะเป็นแบบเก่า เพราะว่าโครงการใหม่ๆมาเนี่ยเขียนขึ้นมาใหม่เนี่ยมันคือสิยากครับ ง่ายผู้เขียนแต่ว่าผู้เฮ็ดเนี่ยมันเฮ็ดยากครับ เอาโครงการ เก่าไปนี่แหละครับเปลี่ยนตั้งแต่ตัวหนังสือพ่อ เอาเป็นว่าง่ายๆไร่ละพัน บ่เกินยี่สิบไร่ สำหรับเขานี่ ครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ก็สองหมื่นบาทครับ อ่าก็ถือว่าซอยพ่อแม่พี่น้องชาวนาของเฮานี่ อ่าไปได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าย้ำว่ายังเป็นมติ อ่านบคครับ อ่าซึ่ง สิส่งมติเห็นชอบตัวนี้นี่ เอาเข้าในที่ประชุม ของครม.ในวันอังคาร ที่สิบสี่ กันยายน สิบสี่ พฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ซึ่งการประชุมครม.นี่ กันนะก็จะประชุมทุก วันอังคารครับ ซึ่งวันที่สิบสี่นี่ ตรงกับ วันอังคารที่สิมาฮอดนี่ครับ แต่ว่ามติคอรอมอนี่ ยังบ่ทันได้มีนะครับพี่น้อง ที่ว่าไร่ละพันนี่บ่เกินยี่สิบไร่นี่ เป็นแค่มติของนบคครับ ต้องรอรุ่นมติคอรมอ อีกครั้งหนึ่งครับว่าเพิ่นสิมี มติเหมือนกับนบคบ่ เพราะว่ามติคอรมอนี่ ซึ่ง เป็นคณะ บริหาร ของรัฐนี่ครับเป็น ตัวแทน ของพ่อแม่พี่น้องกับ ทุกคนของประเทศไทยนี่ ซึ่งมีคณะบริหารอยู่สามสิบห้าคนนี่ สามสิบหกกับนายก ที่มอบที่ประชาชนนี่มอบ ความไว้วางใจ ให้เพิ่นบริหารครับ ซึ่งเมื่อเพิ่นมีมติแบบใดแล้วหน่วยงานทุกหน่วย ก็ต้องมี ความ จำเป็น ที่ต้องทำตามมติของครม.ครับเพราะว่าเป็นฝ่ายบริหาร ซึ่งคณะกรรมการนบคนี่ เป็นแค่คณะกรรมการชุดหนึ่งที่ดูแลเรื่องเขาครับ สุดท้ายแล้ว ก็ต้องนำเขามติที่ประชุมของครม.ให้เพิ่นมีมติรับทราบ จังสิมีผลให้หน่วยงานต่างๆของรัฐนี่ ดำเนิน การตามมติดังกล่าวครับ อ่าล็อตแรกนี่ผ่านไปครับอ่าต้องรออีกวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ ว่า สิได้ไร่ละพันหรือสิได้เพิ่มขึ้นกับโบฮูอ่าแล้วแต่ อ่าแต่ว่ายื่นพื้นไปนี่ไร่ละพันครับอ่าคงจะเป็นรอบเดียวแล้วครับบ่น่าจะมีอันอื่นมาอีกแล้วล่ะ อ่าค่า เก็บเกี่ยว ค่าอีหยังนี่ ตามความคาดการณ์ ของผมเนี่ย ที่ได้ติดตามข่าวมานี่บ่น่าจะมีหรอกครับสองหมื่น อ่าได้แล้ว จ่ายขาด อ่าซอยพ่อพี่พ่อแม่พี่น้องอ่าครัวเรือนละสองหมื่นนี่ขึ้นนาสิ สิจบครับ เพราะว่าช่วงนี้อ่า มีเรื่องวุ่นๆเข้ามาหลายอย่างครับอ่า ซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องอ่าทั้งสิ้นครับ เพราะว่าเกษตรกร ทุกคนนี่ก็นั่งตั้งตารออยู่นะ รออีกจักหน่อยครับมันได้ถามมาแล้ว <laughs> ว่าบ่เป็นแล้วอ่า สาเร็วกับบ่เป็นหยังหรอกครับอ่าหลังจากมีมติครม.แล้ว ว่าเพิ่นสิให้ไผเป็นคนจ่ายคนจ่าย อ่าก็ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อนึงปกติแล้วทุกปี ก็จะเป็น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสครับเพราะว่าเป็นธนาคารของรัฐ รัฐถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำนักงานใหญ่ก็อยู่ข้างที่อยู่ข้างทำเนียบรัฐบาลนั่นละผมไปมาแล้ว อ่า บ่บ่บ่ยากครับอ่าประชุมแล้วอยู่หันก็ เปิดหน้าต่างออกมาเนี่ยก็ซองมาบอกผู้จัดการธกสใหญ่อยู่ข้างนอกนี่ก็คงสิได้ยินละครับอ่ากันภาษาไทยบ้านว่า เอ้า ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องเกษตรกรเฮาชาวนานี่ เอา ไปก่อนครับ ได้แน่นอนแล้วครับอย่างน้อยๆก็ไร่ละพันละ สองหมื่นบาทอย่างน้อยก็ได้ ก็ได้ค่าเกี่ยวเขา อ่า ค่า คนงาน แบกเขาอ่าค่ากับเขาบ้างเครื่องดื่มบ้าง เอากับพ่อสิซอย อ่าเกษตรกรไปดีอีกปอหนึ่งครับอ่าสำหรับร้านค้าที่ให้เส้นของ อ่ายิ้มไปทารถครับ อ่า อย่างน้อยๆเขาคือสิได้ใช้หนีอยู่ดอกคันผู้ใดเส้นไว้ เอา สำหรับคลิปนี้ อ่าก็ฝาก อ่ายินดีกับพี่น้องเกษตรกรเฮา อ่าไปก่อนครับล็อตแรกอ่ารอรุ่นวันที่สิบสี่ครับ ว่าเพิ่นสิเริ่มจ่ายให้มือใดอ่า ให้รอรุ่นพี่น้องไปอีก อ่า บ่น่าสิเกินปีใหม่ดอกครับน่าสิได้ ได้ทุกครัวเรือนละตามที่เคยเฮ็ดมาแบบเป็นแบบนั้นครับ ว่างบประมาณที่ใช้นี่ห้าหมื่นหกพันกว่าล้านบาทครับอ่า สี่จุดหก ครัวเรือน ก็คงสิบ่มีปัญหาครับเพราะว่าเคยจ่ายมาแล้วอ่า คงสิบ่มีผู้ใดไปลองทีเออ เอา ฝากพี่น้อง อ่า ท่านผู้ชมอ่าแล้วคู่ที่กดติดตามครับอ่า ขอบคุณหลายๆเด้ออ่าที่ ที่ให้ความ อ่าอนุเคราะห์ทางช่องครับครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ